สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปมาก็เจอแบบผีเลยเนาะ วันนี้วัน Halloween นะคะ แล้วตอนนี้เฟิร์นก็กำลังจะไปเดินดูหมู่บ้านที่เขาจัดวัน Halloween กันเนาะ เนี่ย ตอนนี้มีหลายคนนะคะที่มาเคาะประตูขอขนม แต่ตอนนี้คือขออนุญาตไปข้างนอกก่อนนะ เปิดประตูให้หน่อย <laughs> ผีจะขึ้นรถ โอเคค่ะ ไป โอเค เราพร้อมแล้วนะคะ โอ้ย มีคนเข้าไปขอที่บ้าน เข้าข้างหลังบ้านนะคะพี่ โอ้ เดินออกมาละ โอ้ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง ไปอีกด้านหนึ่งค่ะพี่ Yes โอเค แกเดินเข้าไปแล้วแม่ แกถือดรัมเมเยอร์ไป <laughs> แม่ คันเพิ่นไปยืนแล้วเพิ่นจ๊ะเอ๋เพิ่นได้บ่ ฮะ <laughs> อ๋อ เพิ่นเห็นเฮาออกมา เพิ่นเลยย่างเข้าไป ที่จริงเขาบ่รู้เด้นั่นว่าบ้านเฮามีขนม โอเคค่ะทุกคน มีเด็กหลายคนนะคะที่มาที่บ้านแล้วก็มาเอาขนมไป อุ๊ย วันนี้แต่งเป็นผีอะไรคะ ผีร้าว ผีตาร้าวนะคะ นะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็กำลังเดินทางนะคะ ไปกับแม่นะคะ นี่แม่มีเลือดเต็มหน้าเลย <laughs> ฝีมือเราเองนะคะ นี่ ผีหน้าร้าว ผีตาร้าว แม่เป็นผีหยัง ผีดิบ ผีซอมบี้ที่กินเลือด อ้าว แดดโทรมา แม่
Somebody knock the door, you see? Yeah, they see the bag now. Somebody in the back.
ไปบ้านพี่จุ๊มไหมแม่
ไปเฮ็ดหยัง
เออ ไปขอขนม <laughs> ไปขอขนมเล่า ฮะ
ถุงบ่ เอาถุงมานำบ่
เดี๋ยวไปขอถุงบ้านพี่แอน <laughs> อ๋อ บ่มีแล้วอะ โอ้ย ยังไวโพด อันนี้โรงเรียนบ่ แม่อยู่ดาวน์ทาวน์มีหลายบ่แม่
มีหลายอยู่
เพื่อนๆ คนไหนชอบวิดีโอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย